ไม่อยากเป็นโรคไต ฟอกไตไปตลอดชีวิต ให้ดูแลแค่ สี่ อย่างนี้ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงโรคไตเสื่อมนะครับหรือไตวายเรื้อรังนะครับที่หลายๆคนไม่อยากจะเป็นกันเลย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแล้ว และพอค่าไตทำงานได้ไม่ดี สุดท้ายแล้วก็ต้องฟอกเลือดไตนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครที่ค่าไตทำงานได้ไม่ดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดฟอกแล้วเนี่ยจะต้องฟอกตลอดชีวิตเลยนะครับ ก็คือบางคนนะครับอาจจะต้องออกจากงานที่ทำอยู่เลยนะครับ เพราะว่าคนที่ฟอกเลือดไตนะครับ เวลาฟอกก็คือฟอกสัปดาห์หนึ่งนะครับ อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์เลยนะครับ ครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาฟอกประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือเสียเวลาไปเกือบทั้งวันเลยสำหรับคนที่เป็นโรคไตวายที่ฟอกแล้วเนี่ยก็จะทรมานมากๆนะครับ ทีนี้ค่าไตเวลาเราดูดูได้ยังไงนะครับ บางคนบอกว่าถ้าเกิดมีอาการปัสสาวะเป็นฟองฉี่ออกมาเป็นฟองเนี่ยหรือมีการปวดหลังถือว่าเป็นไตแล้วหรือยังนะครับ ต้องบอกกันว่าอาการเหล่านี้อาจจะเป็นแค่ข้อสังเกตว่าอาจจะมีภาวะเสี่ยงเป็นโรคไตเสื่อมแล้วก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าอยากจะรู้ที่ชัดเจนแล้วก็แน่ชัด แนะนำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ หรือตรวจที่คลินิกเฉพาะทางนะครับ ก็จะต้องตรวจค่าครีเอตินีนนะครับ เพื่อจะได้ทราบค่า อี จี เอฟ อาร์ ค่าการกรองของไตนะครับ ก็จะได้ทราบว่าไตของเราเนี่ยสามารถกรองของเสียเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าใครที่มีอาการเหมือนฉี่เป็นฟอง มีอาการปวดหลัง มีอาการอ่อนเพลีย มีอาการบวมอย่างนี้นะครับ อยากให้รู้ชัดเจนเลยนะครับ แนะนำให้ไปตรวจนะครับ ก็จะได้ทราบผลที่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ค่าเลือดไตนะครับ ที่เราไปตรวจเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ระยะนะครับ ถ้าเกิดค่าไตนะครับของเรา อี จี เอฟ อาร์ เนี่ย ค่ากรองของเสียไตเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือเป็นไตระยะที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดไตต่ำกว่า เก้าสิบ ลงไปนะครับ เรียกว่าเป็นระยะที่สองนะครับ แล้วถ้าเกิดไตเราต่ำกว่า หกสิบ ลงมานะครับ เรียกว่าระยะที่สามนะครับ ถ้าเกิดไตเราต่ำกว่า สามสิบ ลงไปอีก ก็เรียกว่าระยะที่สี่ ถ้าไตเราต่ำกว่า สิบห้า ลงไปนะครับ คือระยะที่ห้า คือระยะสุดท้ายนะครับ ระยะนี้อาจจะต้องเตรียมเจาะเส้นปรึกษาแพทย์เตรียมฟอกเลือดไตได้แล้วนะครับ แต่ในการแพทย์นะครับ ถ้าไตเราอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะลงไปนะครับ เขาจะมองว่าเพิ่งเริ่มเป็นระยะแรกๆเองนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่าไตเราไปตรวจแล้วเจอประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แบบนี้ถือว่าเป็นโรคไตหรือยัง ในการแพทย์อาจจะมองว่ายังไม่ได้เป็นโรคไตนะครับ แต่จริงๆไตถ้าเริ่มเสื่อมแล้ว ก็ถ้าเกิดเรารู้แล้วนะครับว่าเราเริ่มไตเสื่อมแล้วแต่ไม่ต้องรอให้ต่ำกว่า หกสิบ นะครับ เราสามารถจะดูแลร่างกายเพื่อให้ไตเราทำงานได้ดีขึ้น เราอาจจะเริ่มคุมเรื่องอาหารการกินเพื่อจะได้ไม่ให้ไตของเรานะครับ เสื่อมไปมากกว่าเดิมได้นะครับ และการดูแลไตนะครับ วิธีที่หนึ่งง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไม่ซื้อยาแก้ปวดมากินเองนะครับ พวกยาต่างๆ บางคนเนี่ยมีอาการปวดหลังปวดนู่นนี่นั่นซื้อยากลุ่ม เอ็นเซด นะครับ กลุ่มนี้ ยากลุ่ม เอ็นเซด เนี่ยก็จะมีผลต่อการทำงานไตของท่านนะครับบางคนเนี่ยเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆปวดนู่นนี่นั่นนะครับก็ซื้อยามากินเองนะครับแบบนี้กินเป็นประจำก็จะทำให้ไตของท่านทำงานหนักและไตเสื่อมได้หรือบางคนเนี่ยที่เป็นโรคกินยาลดคอเลสเตอรอลอยู่นะครับกินอยู่อย่างเงี้ยพอกินยาลดคอเลสเตอรอลนะครับก็บางท่านเนี่ยอาจจะมีผลเขาเรียกว่าผลข้างเคียงต่อยาที่กินอยู่นะครับก็อาจจะกินยาลดคอเลสเตอรอลแล้วก็มีอาการปวดกล้ามเนื้อปวดอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าผลข้างเคียงก็อาจจะได้ยาเพิ่มเข้ามาก็คือยาแก้ปวดกล้ามเนื้อนะครับพอได้ยาแก้ปวดกล้ามเนื้อกินเข้าไปอีกนะครับพอกินยาแก้ปวดกล้ามเนื้อติดต่อกันนานๆนะครับปรากฏว่ามีผลต่อกระเพาะนะครับกัดกระเพาะอีกทำให้กระเพาะเป็นแผลก็ได้ยาลดกรดมากินเพิ่มอีกนะครับพอได้ยาลดกรดมากินนะครับแผลในกระเพาะเนี่ยก็อาจจะเริ่มดีขึ้นแต่ยังไม่หายขาดก็ไปหาสมุนไพรอะไรมากินเพิ่มอีกนึกออกไหมครับก็คือกินยาแบบต่อเนื่องอ่ะเป็นโรคแรกกินโรคสองกินโรคสามกินโรคสี่ต่อกันอย่างเงี้ยกินยาแบบจากโรคเดียวเนี่ยกินยาเป็นเซตต่อกันนะครับพอกินไปนานๆนะครับปรากฏว่าได้รับปริมาณยาเยอะเกินไปก็ส่งผลให้ไตทำงานหนักไตเสื่อมและไตวายได้นะครับทีนี้ถ้าท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็แนะนำให้ปรึกษาเภสัชหรือปรึกษาแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่นะครับว่ายาอะไรที่สามารถกินได้และไม่ควรกินต่อเนื่องนานๆครับข้อที่สองนะครับถ้าใครที่เป็นความดันมานานๆนะครับเกินห้าปีแล้วยังกินยาต่อเนื่องอยู่นะครับแนะนำว่าให้ท่านนะครับควบคุมอาหารแบบเข้มงวดเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ลดยาความดันที่เรากินอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราคุมอาหารดีๆนะครับไม่หลีกเลี่ยงอาหารของมันของทอดหรืออาหารที่มีไขมันสูงๆนะครับก็จะส่งผลให้ความดันเรากลับมาดีขึ้นได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านเป็นความดันนานๆนะครับผลข้างเคียงของท่านอาจจะทำให้เส้นเลือดสมองอุดตันได้นะครับหัวใจอาจจะขาดเลือดได้และสุดท้ายจะส่งผลทำให้ไตของท่านเสื่อมได้นะครับฉะนั้นถ้าใครที่เป็นความดันนานๆแล้วนะครับอยากจะให้คุมอาหารออกกำลังกายให้ดีนะครับเพื่อจะได้หยุดยาความดันแล้วก็จะส่งผลทำให้ไตของท่านทำงานได้ดีขึ้นด้วยครับ สาม โรคเบาหวานหลายคนที่เป็นโรคเบาหวานติดต่อกันนานๆเกินห้าปีขึ้นไปนะครับจะส่งผลทำให้นะครับหลอดเลือดของท่านมีปัญหาเกิดการอักเสบแล้วก็เกิดการอุดตันได้นะครับบางคนเนี่ยลองนึกภาพนะครับในเลือดเราเนี่ยปกติมันจะไหลเวียนได้ดีใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นเบาหวานเนี่ยเหมือนในเลือดเราเนี่ยมันเหมือนมีเหมือนน้ำเชื่อมอ่ะมันจะหนืดขึ้นอ่ะมันเหมือนการไหลเวียนก็จะไม่ดีใช่ไหมครับก็จะส่งผลทำให้หน่วยกรองไตของเราทำงานได้ไม่ดีจะทำให้ไตของท่านค่อยๆเสื่อมและไตวายได้ในที่สุดนะครับฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานนะครับก็พยายามคุมเรื่องอาหารนะครับเหมือนความดันเลยคุมอาหารดีๆออกกำลังกายนะครับหรือท่านอาจจะทานอาหารเหมือนคนผู้ป่วยไตได้เลยนะครับถ้าท่านกินอาหารผู้ป่วยไตเนี่ยทั้งความดันและเบาหวานท่านก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับอาจจะได้หยุดยาความดันหยุดยาเรื่องเบาหวานนะครับไตของท่านไม่ต้องทำงานหนักและก็จะไม่เสี่ยงต่อไตวายด้วยครับและข้อที่สี่ยูริกครับใครก็ตามนะครับที่มีเขาเรียกว่ากรดยูริกในเลือดสูงๆนะครับบางคนเนี่ยมีค่า แปด เก้า นะครับอยู่ในเลือดนานๆนะครับอยู่ในร่างกายนานๆแล้วก็ไม่รักษาทำให้กรดยูริกมัน ลดน้อยลงเป็นนานๆนะครับเป็นสาเหตุสำคัญทำให้ตั้นไตเสื่อมและไตวายได้นะครับเพราะว่าบางคนไม่ทราบว่าเอายูริกมันมีผลด้วยเหรอนะครับต้องบอกว่าคนที่เป็นยูริกนานๆนะครับส่วนใหญ่นะครับจะทำให้ไตเสื่อมหรือไตวายได้แน่นอนครับทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าอาหารที่เรากินเป็นประจำที่ทำให้ยูริกสูงได้แก่อะไรบ้างครับหนึ่งนะครับก็คือมีพวกแอลกอฮอล์นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือเป็นเบียร์นะครับคนที่กินเหล้าเบียร์เป็นประจำนะครับส่งผลให้ยูริกสูงแล้วก็จะส่งผลต่อทำให้ไตวายได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะครับควรจะงดนะครับหรือควรจะเลิกการดื่มแอลกอฮอล์ไปเลยได้ก็จะช่วยให้ยูริกของท่านค่ามันลดลงได้นะครับและสองนะครับยูริกเกิดจากอะไรครับเกิดจากการกินนะครับน้ำตาลฟรุกโตสมากๆนะครับน้ำตาลฟรุกโตสถ้ากินเป็นปริมาณมากๆเป็นประจำนะครับก็จะส่งผลทำให้ยูริกในเลือดสูงได้นะครับน้ำตาลฟรุกโตสได้แก่อะไรบ้างครับก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในผลไม้นะครับไม่ใช่ว่ากินผลไม้ไม่ได้นะผลไม้กินได้เหมือนเดิมแต่ไม่ควรกินปริมาณที่มากๆนะครับเพราะว่าผลไม้เนี่ยมีน้ำตาลสูงและน้ำตาลฟรุกโตสก็ค่อนข้างมากด้วยนะครับฉะนั้นนะครับถ้าเกิดกินผลไม้เป็นชิ้นๆแบบนี้โอเคแต่บางคนเนี่ยชอบเอาผลไม้ไปกินแบบปั่นเป็นน้ำปั่นอย่างเงี้ยก็จะได้น้ำตาลฟรุกโตสที่ปริมาณสูงๆแล้วกินเป็นประจำนะครับก็ส่งผลให้ยูริกของท่านสูงได้นะครับหรือบางคนเนี่ยชอบเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับไปซื้อพวกชาเขียวนะครับไปซื้อพวกน้ำอัดลมนะครับที่มันหวานๆซ่าๆพวกนี้นะครับมีน้ำตาลฟรุกโตสสูงมากๆกินเป็นประจำต่อเนื่องนานๆนะครับค่ายูริกนะครับพุ่งกระฉูดเลยนะครับแล้วพอกินสะสมนานๆนะครับส่งผลทำให้ไตเสื่อมไตวายได้เหมือนกันนะครับและสามนะครับยูริกเกิดจากอะไรครับเกิดจากพวกคนที่ชอบกินน้ำซุปที่ซดน้ำอะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยในน้ำซุปตามร้านที่เราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับอาจจะใช้โครงเป็ดโครงไก่นะครับต้มนานๆนะครับมันเกิดของเสียนะครับละลายอยู่ในน้ำซุปที่เรากินนะครับแล้วในน้ำซุปกระดูกไก่กระดูกเป็ดเหล่านี้นะครับก็จะมียูริกที่สูงมากๆนะครับกินน้ำซุปติดต่อกันเป็นประจำซดน้ำหมดซดน้ำหมดตลอดอย่างนี้นะครับส่งผลให้ยูริกสูงได้นะครับสุดท้ายแล้วก็จะทำให้ท่านไตเสื่อมไตวายได้เหมือนกันครับสรุปสี่ข้อวิธีดูแลไตง่ายๆนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นโรคไตและต้องฟอกไตนะครับวิธีแรกนะครับก็คือไม่ซื้อยามารับประทานเองนะครับแล้วก็ไม่กินยาชุดต่อเนื่องกันพร่ำเพรื่อนะครับเวลาเราเป็นโรคต่อเนื่องกันนะครับให้ปรึกษาแพทย์สองคุมความดันนะครับของท่านให้เป็นปกติที่สุดนะครับโดยการคุมอาหารและออกกำลังกายเพิ่มเติมนะครับและสามนะครับคุมน้ำตาลนะครับในร่างกายของท่านให้อยู่ในเกณฑ์ปกติให้เร็วที่สุดนะครับโดยการควบคุมอาหารและออกกำลังกายครับและสุดท้ายที่สำคัญเลยนะครับคือสี่นะครับกรดยูริกนะครับพยายามคุมกรดยูริกของท่านนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเพื่อที่จะได้ไม่เป็นโรคเกาต์และส่งผลทำให้ท่านไตเสื่อมและไตวายได้นะครับโดยที่ท่านจะคุมกรดยูริกทำง่ายๆนะครับคือไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ทานน้ำตาลที่มาจากฟรุกโตสนะครับพวกเครื่องดื่มหวานๆในร้านสะดวกซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวหรือน้ำอัดลมนะครับและสามนะครับลดการกินน้ำนะครับน้ำซุปต่างๆนะครับที่อยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวหรือพวกน้ำซุปอะไรต่างๆเนี่ยลดการกินให้น้อยลงนะครับทำแค่สี่ข้อนี้นะครับ ไตของท่านจะดีขึ้นและไม่ต้องฟอกไตได้ครับ และข่าวดีนะครับสำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาเรื่องเมนูอาหารนะครับ วันนี้ทางเจล แปดสิบแปด ของเรานะครับ ก็มีหนังสือชื่อว่ากินดีไตดีอายุยืนเล่มนี้นะครับ ข้างในจะประกอบไปด้วยนะครับ เรื่องผักผลไม้อะไรที่กินได้กินไม่ได้โปรตีนกินได้เท่าไหร่น้ำดื่มกินได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีตารางจดค่าบันทึกค่าไตของท่านด้วยนะครับ ท่านจะได้เอาไว้ดูว่าหลังจากคุมอาหารแล้วค่าไตดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ในนี้นะครับประกอบไปด้วยเมนูข้าวหวานอีก สามสิบห้า ชนิดด้วยนะครับสำหรับท่านที่ทำอาหารทานเองนะครับ จะได้คุมอาหารอย่างถูกต้องนะครับสำหรับผู้ที่เป็นความดันเบาหวานหรือโรคเกาต์นะครับ สามารถเอาหนังสือกินดีไตดีอายุยืนเล่มนี้นะครับ ไปดูเป็นเมนูเป็นคัมภีร์ในการประกอบอาหารได้นะครับ จะทำให้ค่าความดันไขมัน แล้วก็ค่าน้ำตาลในเลือดของท่านกลับมาเป็นปกติได้ครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเรื่องอาหารหรือสั่งซื้อหนังสือนะครับ และวิธีการดูแลไตสามารถแอดเจลแปดสิบแปดที่ขึ้นหน้าจอนะครับแอดเจลแปดสิบแปดนะครับ แนะนำชื่อระยะโรคไตนะครับ อยากจะสอบถามเรื่องอาหารการกิน อยากจะสั่งหนังสือ หรือจะเอาสารอาหารที่ช่วยฟื้นฟูดูแลไตของท่านก็สามารถถามเข้ามาใน ไลน์แอดเราได้เลยนะครับ ทางเจลแปดสิบแปดจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามให้กับทุกๆท่าน สุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว และถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไป และพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพครับ